สวัสดีจ้าก้อยแก้วสาวสกลคนพัดถิ่นจ้า
สวัสดีครับ
มาจ้าพี่น้องมื้อนี้ก็พาพี่น้องมากินนี่ นึ่งปลาหมึก เบิ่งน้ำจิ้ม น้ำราดปลาร้าเนาะจ้ะ
อ๋อ
นี่ ลุยเลยค่ะ นึ่งปลาหมึกตัวใหญ่ๆ2 ตัว2 ตัวโลพี่น้อง หนวดคนละหนวดเด้อ
ขาดว่าได้ครับ
ก็พวกที่เขาโอ้เบิ่งหนวดแต่หนวดกับบักใหญ่
ขาดว่าได้เลยพี่น้องผม กินส้มก็เพิ่นบ่เก่งครับแต่ให้ กินส้มกับเขาได้อยู่อุ้ยมันสิบ่ดีใส่ตาบ่
นี่ <laughs> หนวดอ่ะ
รวยเลยบ่นี่
ลุยเลยจ้ามาจ้ามาแซ่บๆน้องก้อยกับไอ้พวกเด้อพี่น้อง เฮ็ดได้ละเท่า กินไปได้ละ
อืม
น้ำปลาร้านัวๆ คือหิวเนาะพี่น้อง ผักกับบ่มีอย่างหลายจะมีแต่สลัดกับมะแตง ตัวบักใหญ่พี่น้องจ้ะบ้อง ตัวบักใหญ่ๆเลย กินไปได้เนาะบัดนี้ลมปากก่อนเนาะ
เผ็ดจิตเจ้าเจ้านะพี่น้อง จังเลยนี่นะ สิบ่ดีตาบ่เนาะ
ได้ปะ
ลุยสองมือเลย
กินแบบอย่างง่ายอีกหรือเปล่าครับ
เนาะ
กรุบกันกรุบดีขนาด
ดูทอดมือ ฝนตกบ่พี่น้องทางพี่น้อง อย่ากวนกันครับ อย่ากวนกันอย่ากวนกัน อย่ากวนกันลูกละ
อืม
เอา
ใช่ปะ ค่อยนึกว่ามันสิเหนียวมันบ่เหนียวเลยจ้ะพี่น้อง
หวาน อย่ากวนกันอย่ากวนกัน พ่อกับแม่กินข้าว จะดีเตตาสาวก้อยกับมันนี้นะ
กินแล้วปะ
นี่
น้ำปลาหมึกดีดใส่ตานี่ก็ขึ้นเฮือนผู้ใหญ่บ้านเลยแล้วจ้ะพี่น้อง ป๊าด พูดประตูเลยบ่เท่า
โอ้ปิดกระเพาะปิดพี่น้องน้ำจิ้ม รสเด็ดมาเด้อครับ <laughs> อย่ากวนกันอย่ากวนกัน
ของพ่อคือสีเหนียวของน้องคือบ่เหนียว
หัว
แซ่บมาก ยุงก็เริ่มมาเลยเด้อจ้ะ
มันก็เริ่มมาแล้วครับพี่น้อง
พี่ลึกอีหลีจ้ะพี่น้อง
อยากกันยุงกับบ่อยู่แล้ว
ใส่2ตัวโลเลยได้นี่พี่น้อง แซ่บ
อันนี้อายนะเดี๋ยวจังได้กินละคุณ
ครับเลย ดูคำใหญ่ๆเลย
ถ้าก้อยมันตันให้ผมมาขาดพี่น้อง
เห็นไหม เอากินนี้ก่อน กัดเลย มันเลยเหนียว
เดี๋ยว ขออีกก่อน ไงปวดเว้ย
อร่อย ทั้งแซ่บทั้งเผ็ด
เดี๋ยวพี่น้อง มาไปติเบิดก่อนกัน
แซ่บมาก
โอเคแค่ไปบ่
นี่ไงคะ กินมะเขือเขือปะคุณนะ
เป็นกวนนะบ่แม่นหยังเด้อพี่น้อง ไล่ยุง <laughs> ไล่ยุงครับ ทั้งแซ่บทั้งเผ็ด
สร้างบรรยากาศนะจ๊ะ แซ่บมาก แซ่บสะดุด
เผ็ดๆจังซี่ต้องเฮ็ดกินตอนหิวนอนพี่น้อง ตัดยางแล้วกำลังหิวนอนนะพี่น้อง <laughs> น้ำตาแตกน้ำตาแตก
อึ่งฮ้อง อึ่งอีหยังมาฮ้องยามนี้ฝนบ่ตกอึ่งกับฮ้องแบบนี้ เอานะจ้า สำหรับคลิปนี้ก้อยก็สิได้ลาไปก่อนนะจ้าไว้พบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ก้อยและไอ้พงษ์เฮ็ดคลิปต่อๆไปในเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ